ขนมจีนประกาศอยู่ทีมเมียหลวง โพสต์รูปทะเบียนสมรสให้สามีพกติดตัว กลัวลืมว่าแต่งงานแล้ว ลั่นสมัยนี้มันน่ากลัว ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของนักร้องสาวว่าที่คุณแม่คนสวยขนมจีน และคุณสามีนักธุรกิจ ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพ เมื่อครั้งเข้าพิธีแต่งงาน และจดทะเบียนสมรสเมื่อ 2 ปีก่อน พร้อมแคปชั่นสุดฟาด ให้สามีเอาทะเบียนสมรสติดตัว กลัวลืมว่าแต่งงานแล้ว เพราะช่วงนี้มีข่าวเรื่องรักๆเลิกๆและมือที่ 3 ออกมาเพียบ พร้อมประกาศขออยู่ทีมเมียหลวง โดยขนมจีนโพสต์แคปชั่นระบุว่า พ่อคะ เอาทะเบียนสมรสไปทำงานด้วยไหมคะ บ้านเราก็จดนะคะ ผ่านมา 2 ปีแล้ว กลัวลืม บอกไม่รู้ไม่ตั้งใจไม่ได้นะคะ บอกเผื่อๆไว้ค่ะ สมัยนี้อะไรก็น่ากลัวไปหมด หลังจากเสพข่าวเยอะ ทางเราก็ขอสนับสนุนทีมภรรยาหลวงขอเป็นกำลังใจให้นะคะ การเป็นภรรยาว่าท้าทาย แล้วการเป็นแม่มันท้าทายและยิ่งยากกว่า ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและความเสียสละของคนเป็นแม่ ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆทุกคน ทั้งที่ครอบครัวอบอุ่นและเลี้ยงเดี่ยว ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะ งานนี้ทำเอาคนดังในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนก็เห็นด้วยว่าสมัยนี้น่ากลัวจริงๆ เห็นแบบนี้ต้องรีบไปจดทะเบียนสมรสบ้างแล้ว แต่ที่พีคที่สุดก็เห็นจะเป็นมัดหมี่พิมพ์ดาว ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไงดีแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ 555 เอาเป็นว่าถ้ารักกันจริงจะมีหรือไม่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ